สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ FC ค่ะ วันนี้เราจะมาทำมะกรูดเชื่อมค่ะ EP ที่38ค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะบีบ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  บีบน้ำออกค่ะ นี่ค่ะ บีบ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 นวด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 บีบน้ำออกเลยค่ะ FC ค่ะ การทำมะกรูดเชื่อม สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ บีบน้ำออกเลยค่ะ เมล็ดเยอะเหมือนกันค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะเมล็ดเยอะ บีบออกแล้วก็คั้นเกลือ คั้นเกลือ3 รอบแล้วก็ล้างออก3 ครั้งค่ะ อร่อยนะคะมะกรูดเชื่อมเรากินกับไอ้กาแฟก็อร่อยกินกับน้ำอุ่นน้ำร้อนก็อร่อยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ FC ค่ะ คุณพันก็บีบก่อนบีบแล้วก็ คั้นน้ำออกน้ำกับเมล็ดค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะนำน้ำกับเมล็ดออก ให้เรียบร้อย แล้วค่อยไปคั้นเกลือ นี่ค่ะเรานวดในนี้เลยก็ได้ค่ะ บีบบีบบีบในนี้เลยก็ได้ เพราะว่ามะกรูดนี่เขาจะบีบง่าย นี่ค่ะ เพื่อความรวดเร็ว นี่ค่ะเราสามารถที่จะบีบพร้อมกันแบบนี้ได้เลยค่ะ เมล็ดค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เสร็จแล้วค่ะ FC ค่ะ เดี๋ยวเรานำขึ้นเตรียมไปนวดเลยค่ะ นำขึ้นเตรียมนวดเลย ดูนะคะ FC ค่ะ ขออภัยนะคะ เสียงโป้งเลงโป้งเลงพี่น้องนี่ค่ะ บีบขึ้นเลย บีบขึ้นเลยนี่ค่ะ บีบขึ้น เตรียมไปนวด นวดเกลือ คั้นเกลือค่ะ นี่ค่ะ ทำไม่ยากค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เอามาดูค่ะ FC ค่ะ เราจะคั้นเกลือรอบที่หนึ่งค่ะ คั้นเกลือรอบที่หนึ่งใส่เกลือลงไป3 ช้อนโต๊ะ บีบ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 นวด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  นี่ค่ะ คั้นเกลือรอบที่หนึ่ง พอค่ะ ล้างออกเลยค่ะ พอค่ะ ต่อไปค่ะ คั้นเกลือรอบสองจ้า 1 2 3คั้นเกลือรอบสองก็ใส่เกลือ3 ช้อนโต๊ะเหมือนเดิมค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ พอค่ะ เดี๋ยวมะกรูดเราช้ำหมดค่ะ คั้นเกลือรอบสอง พอค่ะ คั้นเกลือรอบสองเสร็จแล้วนะคะ คั้นเกลือรอบสามจ้า นี่ค่ะ ใส่เกลือ3 ช้อนเหมือนเดิมค่ะ คั้นรอบสามเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ล้าง3 น้ำค่ะ พอค่ะอ่ะคำพันธุ์จะล้างรอบที่1ไปเลยนะคะ ล้างน้ำที่1ไปเลยนะคะ นี่ค่ะ พอค่ะ เมื่อกี้คำพันธุ์ลืมเปิดกล้องค่ะ FC ค่ะขออภัยค่ะ ช่วงล้างน้ำสองนะคะลืมเปิดกล้อง นี่ค่ะ อันนี้ล้างน้ำสาม จะเห็นได้ว่ามะกรูดเราใส แล้วก็น้ำใสด้วยค่ะนี่ค่ะ เป็น EP ที่38นะคะ FC ค่ะ พอค่ะบีบขึ้นเลยค่ะ FC ค่ะมาดูค่ะทีนี้เราจะแช่น้ำเกลือไว้2 ชั่วโมงค่ะใส่เกลือลงไป3 ช้อนโต๊ะค่ะนี่ค่ะ ใส่เกลือลงไป3 ช้อนโต๊ะใส่น้ำดื่มสะอาด 1,500 มิลลิลิตรก็คือ1 ลิตรครึ่งค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ ใส่น้ำดื่มลงไปเลย1 ลิตรครึ่ง นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราจะแช่ไว้ประมาณ2 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวมาดูการเชื่อมกันนะคะ FC ค่ะ EP ที่38นะคะนี่ค่ะ แช่ไว้2 ชั่วโมง เดี๋ยวมาดูการเชื่อมกันนะคะ FC ค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะนี่ค่ะ มะกรูดเราจะใสเจ้วเลยค่ะ นี่ค่ะที่คั้นเกลือเสร็จเรียบร้อยค่ะ FC ค่ะมาดูการเชื่อมมะกรูด EP ที่ 38 ค่ะ หลังจากที่แช่มะกรูด 2 ชั่วโมงเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็มาดูการเชื่อมนะคะ ใส่น้ำเชื่อมลงไปค่ะ FC ค่ะ ช่วงแรกใส่ไป 200 มิลลิลิตรก่อนนะคะ ใส่น้ำตาลทรายแดง มะกรูด 50 ลูกนะคะ ลูกใหญ่ 50 ลูก ลูกเล็กก็ 60-70 ลูกได้เลยค่ะ ใส่น้ำตาลทรายแดง 1 กิโลกรัมค่ะ ใส่ลงไปจ้า ใส่เกลือ ใส่เกลือ 1 ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปเลยจ้า น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสะอาด 500 มิลลิลิตรค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ เชื่อมด้วยไฟกลางนะคะ เดี๋ยวคมพันธ์จะอัปเดตให้กับ FC ดูนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 38 นะคะ การเชื่อมมะกรูด สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ ตุลากันค่ะ FC ค่ะมาดูมะกรูดเชื่อมคมพันธ์ค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 38 นะคะ FC ค่ะนี่ค่ะ 38 กำลังสวยเลยค่ะนี่ค่ะในการเชื่อมเราก็จะใช้มะกรูด 50 ลูกนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดง 1 กิโลกรัม น้ำเชื่อม 300 มิลลิลิตรนะคะ เกลือ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำดื่มสะอาด 500 มิลลิลิตรค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ ที่กำลังเชื่อมอยู่ก็คือมะกรูดเชื่อมโคมพัน EP ที่ 38 ค่ะ FC ค่ะ FC ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณพันจะตักใส่ถาดให้ FC ดูนะคะ เป็นการทำมะกรูดเชื่อม EP ที่ 38 ค่ะ FC ค่ะ สวัสดีค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะ มารีวิวให้กับ FC ดูค่ะ เป็นมะกรูดเชื่อม EP ที่ 38 ค่ะ FC ค่ะ สวยสวยนี่ค่ะ เป็นมันเงางามวาววับเลยค่ะ FC ค่ะเนี่ยได้หนึ่งถาดใหญ่ ๆ เลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะนี่ค่ะ มะกรูดเชื่อมคูมพันธ์ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคูมพันธ์ตุลากันค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ FC ค่ะ สวัสดีค่ะ